สวัสดีจากฝั่งอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีสุผู้สุคนเด้อหวังว่าทุกคนจะสบายดีจ้า วันนี้จะทำปอเปี๊ยะสูตรของอีฉันเอง <laughs> ก็เหมือนทุกๆคนแหละเนาะค่ะ ผัดสามเกลอเข้าไปค่ะ รากผักชีพริกไทยกระเทียมแล้วก็ผัดหมูสับพี่น้องคะตามด้วยเครื่องปรุงคือซอสปรุงรสฝาเขียวกับซีอิ๊วขาวใส่ใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึงเท่านั้นนะคะ ไม่ให้มันนัวมากเพราะว่าเวลาเราไปทอดแล้วมันจะมีรสเข้มข้นขึ้นพี่น้องอะไรจ้ะใส่อะไรที่ตามใจของเราล่ะวุ้นเส้นแล้วก็ผักสองอย่างนี้ค่ะกะหล่ำแล้วก็แครอทเพราะว่าตอนนี้มีอยู่แค่สองอย่างนี้เยอะไปแล้วขนาดสองอย่างนี้จ้ะผัดไปเลยจ้าชิมเอาตามใจชอบแล้วก็ให้ผักมันยุบนิดนึงแล้วก็เย็นๆแล้วก็มาห่อจ้าที่นี่เนาะค่ะเวลาห่อปอเปี๊ยะของทรายนี่จะแผ่นมันจะเป็นปอเปี๊ยะที่แช่แข็งแผ่นปอเปี๊ยะแช่แข็งพี่น้องเอามาออกข้างนอกให้มันละลายให้มันแบบไม่แข็งนะจ๊ะพี่น้องคะเวลาเราจะเอาออกมาทำปอเปี๊ยะนี้จะต้องดึงทีละชิ้นทีละชิ้นทีละชิ้นออกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะที่ใส่เอาผ้าปิดเนาะแล้วก็เอาผ้าที่ชุบน้ำหมาดๆนั่นแหละปิดไว้มันจะได้ไม่แห้งนี่นะจะเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องใส่ทำสามสี่ครั้งที่มาอยู่อังกฤษตั้งแต่ก่อนยังไม่เคยทำเลยอยู่บ้านเราเพราะว่าซื้อเอาก็อิ่มค่ะอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่ซื้อซื้อไม่อิ่มนะคะพี่น้องเพราะมันแพง <laughs> อิ่มอยู่ต้องต้องซื้อเยอะๆนะคะเราทำกินเองสะใจกว่าเนาะวันนี้ทรายจะทำไว้เลี้ยงเพื่อนวันเกิดน้องเมลีค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อแม่ของเพื่อนเมลีนั่นแหละกินเนาะส่วนเด็กๆเขาไม่ค่อยชอบกินหรอกที่มันมีผักเยอะๆแบบนี้ทีนี้ตอนแรกนึกว่าคุณย่าจะไม่สนใจเรื่องห่อเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณย่าร้อนเพิ่นก็เลยหอบเพิ่นก็เลยนั่งบ่อยเนาะแต่ว่าสนใจเฉยค่ะสนใจมามามาห่อช่วยทรายเนาะตอนอันแรกนี้จะจะยากหน่อยเพราะว่าถ้าคนไม่เคยทำก็จะก็จะไม่ชินในการจับพี่น้องคะที่สำคัญเลยเนาะค่ะจริงๆที่เขาสอนคือจะต้องห่อให้มันแน่นอีหลีจ้ะจริงๆไม่ให้มันโหลงเหลงเนาะให้มันแน่นให้มันแน่นทีนี้เวลาเราทอดมันจะไม่อมน้ำมันจริงๆไส้มันก็ไม่ใช่ว่าอ่ากระจัดกระจายไปทั่วที่คือถ้าห่อไม่แน่นนะนะมันจะมันจะทอดแล้วน้ำมันมันจะอมเยอะนะนะนี่แหละก็สอนคุณย่าไปคือบอกว่าจับให้แน่นๆให้มันไทท์มาสั่นคุณย่าว่าโอ้ใส่ว่าเนาะคุณย่าอันแรกก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่หมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าแน่นเท่าไหร่นะนะคะเนาะเพราะว่าก็ทำครั้งแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ใส่ก็ปล่อยให้เพื่อนทำไปค่ะไม่ได้แบบว่าเอาแบบให้มันเป๊ะๆมากไม่ไม่เป็นไรเพราะคุณย่าก็คงทำได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพิ่นจะทำช้ากว่าทรายนะพี่น้องจ๋าท่านละที่ทาเนาะจากของทรายเนี่ยทรายจะเอาเป็น แป้งมันละลายน้ำแล้วก็ไปใส่ในไมโครเวฟมันจะติดแน่นดีกว่าไข่ขาวพี่น้องจ๋าอีหลีใส่ใส่ดูมาหลายคนตั้งแต่สมัยใส่ทำแต่ก่อนเนาะใส่ก็เอาสูตรนี้แหละหมายถึงว่าสูตรแป้งมันกับน้ำแล้วก็ ไปไมโครเวฟเข้าในไมโครเวฟแล้วก็เหนียวดีขนาดพี่น้องจ๋านี่ชิ้นที่สองคุณย่ากำลังทำใส่ทำได้เร็วกว่าย่าก็ไม่เป็นไรเนาะ ใส่ก็จะรีบทำไปเพราะว่า มีงานเยอะมากพี่น้องคะอันนี้สายๆแล้วนะถึงได้มานั่งห่อ เนาะแต่ว่าหลังจากนี้ก็ยังเยอะอีก <laughs> มีอะไรทำตลอดพี่น้องนี่แหละคุณย่ามีความพยายามมาก เนาะพี่น้องจ๋าก็ดีที่เพื่อนสนใจที่อยากจะทำคุณย่าชอบกินปอเปี๊ยะนะคะแต่ขออย่าให้ทำใส่พริกไทยเยอะวันนี้ใส่ใส่ไปแบบว่าลืมไปว่าคุณย่าไม่ชอบใส่เยอะแต่ไม่ได้เยอะสำหรับเราเนาะคุณย่ายังได้รสพริกไทยเลยค่ะตอนคุณย่ากินแต่คุณย่าก็กินได้นะพี่น้องจ๋าอันนี้ใส่จะทำไว้กินด้วย ทำไว้กินด้วยแล้วก็ทำ ไว้ให้เพื่อนๆที่มางานวันเกิดน้องเมลีกินกินไปด้วยอันนี้คือแบบว่าเป็นหน้าเป็นตาของเมืองไทยเราเลยค่ะคือปอเปี๊ยะหรือว่าสปริงโรลนี่คือใคร กินก็อร่อยพี่น้องเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานดีนะนะจ๊ะเนาะนั่นแหละส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่แหละเพราะว่าเหมือนทรายบ้าแหละเด็กน้อยจะไม่ค่อยชอบอะไรที่มีผักเยอะๆเนาะพี่น้องจ๋านี่คุณย่าทำชิ้นที่สองดีขึ้นนะดีขึ้น <laughs> แต่ว่าเราก็ปล่อยให้เพื่อนทำไปนั่นแหละปล่อยให้เพื่อนทำไปคือพยายามเนาะเดี๋ยวเพื่อนก็ชินมือค่ะพี่น้องจ๋า มาดูว่าคุณย่าจะทำได้ดีขึ้นไหมเนาะพี่น้องห่อไปห่อมาแบบนี้ ไส้ก็จะเป็นคนตักไส้ให้สะดวกดีค่ะ มาฟังสองคนคุยกันกระนุ้งกระนิ้งจ้ะเหมือน <laughs> แม่กับลูกคุยกัน
ทำไว้กินตัวเองด้วยจ้ะแล้วก็ทำให้เพื่อนๆกิน ในวันเกิดน้องเมลีนี่นะจ้ะพี่น้อง เป็นอะไรที่ทำไม่ยากเนาะ แต่ว่าแพงนะคะถ้าไปซื้อ ที่เขาทำสำเร็จแล้วในห้างนะจ๊ะแล้วไม่อร่อยด้วยพี่น้องที่เขาทำแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกัน ทำเองอร่อยกว่า มีอะไรเราก็ใส่ไป แบบที่เราอยากกิน นี่ใส่เอาแป้งมันมันถึงติดดี แป้งมันกับน้ำ เราไปเข้าไมโครเวฟเอานะจ๊ะตัวนี้ แป้งมันกับน้ำแล้วเข้าไมโครเวฟนี่สวย นี่ สวยแล้ว อย่า ให้ย่าทำไปจ้ะ ตามสไตล์ฉบับของเพื่อน ตอนแรกว่าจะห่อตั้งแต่ตอนกลางวันตอนที่ผัดเสร็จใหม่ๆคือให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะ โอ้ยก็ยุ่งยากพี่น้องไม่รู้จะไม่รู้ทำอะไรบ้าง ได้อยู่นะ คุณย่าทำได้สวยอยู่นะ <laughs> If if big one is you are
No, this,
<laughs>
it's not as,
What?
uh, that, these. This is not as much, but
Longer.
longer.
Yeah, longer. คุณย่าจับไม่แน่นมันก็จะเป็น ยาว
I shall know which is mine.
<laughs>
I will.
Yeah. ย่าจับไม่แน่นมันก็จะยาวนะพี่ น้อง
Yeah, I shall know which is mine.
ถ้าเราจับแน่นมันก็จะแบบไม่ยาวมากจ้ะ ยืดเลยพี่น้อง <laughs> ไส้ผัดเองแบบว่ามีอะไรก็เอาไปเอาก็ใส่ไปเนาะไม่ได้ใส่ถั่วงอกนะคะ เพราะว่ามันเยอะแล้ว แบบว่าไอ้ผักพวกนี้ ไม่ได้ซื้อถั่วงอกมาด้วยแหละ ใส่อะไรก็อร่อยจ้ะ แต่ว่าอย่า อย่าทำไส้เค็มมาก อย่าทำนัวมากอะนะ เพราะว่าอะไรพี่น้อง เพราะว่ามันเวลาไปทอดแล้วก็กินน้ำจิ้มมันจะมันจะพอดีถ้าไม่ทำนัว ถ้าทำนัวไปมันสีเข้มไปแบบว่าเวลาทอดมันจะมีรสชาติเข้มข้นขึ้นนะนะพี่น้อง ใส่ไม่ใส่ทำอาหารไม่เก่งนะ แต่ก่อนทำไม่เป็นเลยเหรอจ๊ะ มาฝึกเอาที่นี่เหรอจ๊ะ มาฝึกอยู่นี่ เพราะว่าอยากกินอะไรก็ต้องทำเอง อยากกินอะไรก็ต้องทำ ไปซื้อก็ได้อยู่จ้ะ แต่ว่าได้กินน้อย มันจะแพง นี่ปอเปี๊ยะเห็นไหมที่ทรายไปสั่งตอนที่ไปกับจอย ไปที่เมืองยอร์กตอนนั้นนะ ไม่กี่ชิ้นเอง Better, mom.
What?
You you better.
With this?
Yeah, you you think you do better. <laughs>
I think it's a bit better.
Yeah.
It's not quite as big as that one.
Yeah, บอกว่า better. Nice, mom.
Yes.
<laughs>
Oh well, apart from that one,
Yeah.
they're not so bad.
Yeah, yeah.
Mind you, that would be first.
Yeah. <laughs> Nice พี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ ทอด
I'll have to remember that. I'll have to have that one.
<laughs> โอเค thank you, mom. Good.